อ่าโอเคนะครับ ตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้ทำการแลกเงินไปเนาะสำหรับ Truemoney Wallet หนึ่งร้อย บาทนะครับ ตอนนี้ก็ได้รับการอนุมัติยอดเงินเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเติมเงินเข้า Truemoney Wallet กันเลยนะครับจำนวน หนึ่งร้อย บาทนะสำหรับตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินนะครับรางวัลที่เราได้ทำการแลกไปนะจำนวน หนึ่งร้อย บาทนะครับให้เรากดเติมเงินนะครับกรอกเบอร์ Wallet ก็สามารถรับเงินเข้า Truemoney Wallet ได้เลยนะโอเคนะครับผมได้ทำการเติมเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้รับเงินเข้า Truemoney Wallet ทันทีนะครับตรงนี้นะครับก็มีการแจ้งเตือนนะครับยอดเงินที่เราได้เติมไปเมื่อกี้หนึ่งร้อย บาทนะครับเข้า Truemoney Wallet ทันทีเลยนะครับใครสนใจดูได้ในคลิปนี้เลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับครั้งละ หนึ่งร้อย บาทนะครับตามที่ผมได้เติมเงินให้ดู หนึ่งร้อย บาทนะครับได้รับเงินเข้า Truemoney Wallet จริงแน่นอนนะครับตรงนี้จะเป็นประวัติการรับเงินนะครับครั้งล่าสุดนะก็คือรายการนี้เลยนะครับหนึ่งร้อย บาทที่เติมเข้ามาเมื่อกี้นะครับเป็น Truemoney Wallet หนึ่งร้อยนะในวันที่ สิบสอง ตุลาคมนะครับนี่เลยนะที่ผมเติมเข้ามาเมื่อกี้ได้เงินจริงแน่นอนทำเงินแบบไหนอย่างไรดูได้ในคลิปนี้เลยก่อนอื่นนะครับเราจะต้องดาวน์โหลดตัวแอปกันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android และก็ iOS นะครับหรือว่า iPhone สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับวิธีการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราเข้าไปในส่วนของ Google Play Store บนมือถือ Android หรือว่า App Store นะครับในส่วนของ iPhone นะครับพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยตัวแอปที่ผมใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet นะครับเป็นแอปนี้เลยนะครับ Kokobot นะครับพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งตามชื่อนี้ได้เลยนะไม่ต้องกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับพิมพ์ชื่อตามนี้ค้นหาเจอแน่นอนนะครับจากนั้นเนี่ยก็ทำการติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องนะครับขั้นตอนวิธีการสมัครก็สามารถดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับผมจะมีคลิปวิดีโอสอนว่าสมัครแบบไหนอย่างไรในส่วนของตัวแอปนะครับพอเราดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถกดเข้าใช้งานในส่วนของตัวแอปได้เลยนะครับในส่วนของเมนูนะครับมีเพียงสามเมนูด้านบนเท่านั้นนะครับตรงนี้จะมีสามเมนูเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมแล้วกันว่าแต่ละเมนูเนี่ยคืออะไรทำยังไงนะครับในส่วนของเมนูต่างๆแล้วก็การใช้งานการถอนเงินด้วยนะครับเมนูที่หนึ่งสำหรับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนซึ่งการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันในการแนะนำนะครับการแนะนำเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับคะแนนสูงสุดถึง หมื่น คะแนนการแนะนำแนะนำอย่างไรกดแบ่งปันตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรหัสแนะนำของเรานะพอเรากดแบ่งปันขึ้นมานะครับมันก็จะมีช่องทางที่เขาแนะนำไว้ให้จะมี Facebook นะครับ Messenger นะครับ X นะครับหรือว่า Twitter เก่านะนะครับเราก็สามารถทำการแนะนำแชร์ไปยังช่องทางต่างๆของเราได้เลยถ้าเราต้องการอยากจะรับเป็นลิงก์นะครับเพื่อที่จะเอาไปทำโพสต์ทำคลิปวิดีโอในการแนะนำเนี่ยแนะนำให้เราส่งเข้าไปในแชทไลน์ก่อนแล้วก็ค่อยไปคัดลอกลิงก์ออกมานะครับอันนี้คือการแนะนำเลยนะครับก็ตามความสะดวกความสามารถของแต่ละบุคคลและกันในการแนะนำสองข้อด้านล่างตรงนี้ในกรอบสีแดงนะครับข้อที่หนึ่งคะแนนที่เราจะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ จากของเพื่อนเนี่ยหนึ่งเลยเพื่อนของเราที่เราแนะนำไปเนี่ยเขาจะต้องทำโครงการหรือว่าทำแบบสำรวจให้สำเร็จก่อนถึงเราจะได้รับคะแนนจากเพื่อน สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อที่สองนะครับทางแอปเนี่ยเขาจะให้คะแนนเราทีละหนึ่งร้อยนะครับผมทีละหนึ่งร้อยจาก หมื่น ที่เขาจะแจกนะครับทีละหนึ่งร้อยคะแนนแล้วคะแนนที่เราได้รับมันจะขึ้นตรงไหนนะครับนี่คือรางวัลที่เราได้รับจากการเชิญเพื่อนนะสาม หมื่นเจ็ดร้อย นะครับอันนี้ สามหมื่นเจ็ดร้อย นะก็เก็บสะสมมาเรื่อยๆนะครับจากการเชิญนะให้เรากดรับคะแนนตรงนี้มันก็จะขึ้นรวมให้เราที่ด้านบนขวามือให้เรานะแล้วคะแนน หมื่น ที่เราแนะนำเพื่อนไปทั้งหมดดูตรงไหนนะครับนี่ดูตรงนี้นะครับคะแนนรวมทั้งหมดที่เราแนะนำเพื่อนไปนะครับผมอันนี้ผมแนะนำเพื่อนไปแต่เราไม่สามารถกดรับได้นะต้องเป็นคะแนนที่ขึ้นตรงนี้นะครับถึงจะกดรับได้นะเพราะว่าเขาจะให้เราทีละหนึ่งร้อยคะแนนนะครับตามยอดตรงนี้เลยต่อมาอันที่สองนะครับเมนูที่สองคือการแลกบัตรกำนัลหรือว่าแลกเงิน True Money Wallet ในการแลกเงินเนี่ยมันต้องมีคะแนนตามที่เขากำหนดหลายๆคนคอมเมนต์ถามหลายคนเลยนะที่คอมเมนต์แล้วก็หลายคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ถามมาว่าเล่นกี่วันเล่นนานไหมกว่าจะได้ถอนเงินหนึ่งร้อยบาทในการเล่นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลและก็เวลาว่างนะครับบางคนเนี่ยมีเวลาว่างไม่เท่ากันและก็ความสามารถไม่เท่ากันบางคนเล่นโดยที่เล่นด้วยตัวเราเองนะครับไม่ได้เชิญเพื่อนเลยแม้แต่คนเดียวอาจจะใช้เวลานานกว่าคนที่เขาแนะนำเพื่อนด้วยการทำเงินเนี่ยมันมีสองแบบหนึ่งคือทำเองโดยที่ไม่แนะนำใครสองคือทำเองและเชิญเพื่อนนะครับการทำตรงนี้เนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราแล้วนะครับว่าเราจะทำช่องทางไหนให้มันได้เงินเร็วที่สุดนะครับ True Money Wallet นะครับกดเข้าไปเลยหนึ่งร้อยบาทในการแลกเงิน True Money Wallet นะครับทุกคลิปที่ผมแลกเงินเนี่ยผมจะบอกว่าต้องแลกอย่างไรในช่องนี้เขาจะให้เราใส่อีเมลนะครับไม่ต้องใส่เบอร์ Wallet นะใส่อีเมลแทนและเราก็เข้าไปเติมเงินในอีเมลนะครับตามที่ผมเติมเงินให้ดูใส่เบอร์ Wallet แล้วก็รับเงินแค่นั้นเลยนะครับกดซื้อตรงนี้อ่ะกดซื้อเลยกดบันทึกกดซื้อนะครับจากนั้นเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาที่ประวัติการซื้อของเรานะครับหรือว่าประวัติการถอนเงินครั้งล่าสุดที่ผมเติมเงินไปหนึ่งร้อยเมื่อกี้เนี่ยต้นคลิปเลยผมแลกไปในวันที่สิบเดือนสิบนะแล้วก็ทำการรับเงินในวันที่สิบสองเดือนสิบคือวันนี้ที่อัดคลิปนี้อยู่แล้วก็กดแลกเงินต่อเนื่องให้ดูเลยนะครับแล้วก็หลายๆคอมเมนต์จะถามว่าเฮ้ยแลกเงินนานไหมกี่วันได้รับเงินนะครับก็แล้วแต่ช่วงนะบางช่วงที่ผมแลกไปเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาไม่เท่ากันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูประวัติการแลกเงินสามรายการสี่รายการย้อนหลังแล้วกันรายการนี้นะวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนเก้าที่ผมแลกไปนะครับแล้วก็ได้ทำการเติมเงินในวันที่สิบอ่าวันที่สามเดือนสิบเนาะเพราะว่าผมจะเว้นช่วงในการแลกเงินนะครับก็คือผมแลกเงินไปวันนี้ปุ๊บเงินได้เข้ามาผมก็จะแลกต่อนะครับเงินเข้ามาผมก็จะแลกต่อแบบนี้นะครับอันนี้ก็ผ่านไปประมาณหกวันนะหกวันนะครับก็ยี่สิบเจ็ด สามสิบแล้วก็อีกสามวันนะครับได้รับเงินแล้วก็มารายการนี้แลกไปวันที่สามเดือนสิบนะครับได้รับในวันที่หกนะครับผมเดือนสิบก็คือผ่านไปสามวันนะอันนี้นะครับแลกวันที่หกนะครับได้รับวันที่สิบก็ผ่านไปสี่วันนะครับผมอันนี้ก็แลกวันที่สิบนะครับแล้วก็มาแลกอีกวันที่สิบสองก็ไม่รู้ว่าอีกกี่วันเงินจะเข้านะก็รอการตรวจสอบแค่นี้เลยในการแลกเงินนะครับต่อมาเมนูที่สามนะที่ทุกคนถามนะครับนี่ครับการตั้งค่าบัญชีบางคนถามว่าอยากจะเลิกเล่นอยากจะลบข้อมูลอีเมลออกทั้งหมดเนี่ยลบได้ไหมลบได้นะก็มากดที่บัญชีนะครับกดเข้าไปที่บัญชีเนี่ยมันจะมีคำว่าลบบัญชีการลบบัญชีคือลบข้อมูลออกทั้งหมดนะครับที่เราจะใช้งานในแอปนี้นะครับมันก็จะลบให้เมื่อเราอยากจะกลับมาเล่นเราจะไม่สามารถใช้บัญชีเดิมได้แล้วเราจะต้องไปสมัครใหม่ในส่วนของการสมัครบัญชีนะครับอันนี้คือการลบบัญชีเนาะต่อมา การทำเงินนะครับจากการตอบแบบสำรวจหรือว่าตอบโครงการนะครับอยู่หน้าจอหลักตัวเลขตรงนี้เลยนะครับหลายๆคนก็จะบอกว่าผมเล่นไปตั้งเจ็ดวันและคะแนนเพิ่งได้แค่ สองพัน เองนะครับซึ่งการทำคะแนนเนี่ยก็ตามที่ผมได้พูดไปเนาะตามความสามารถของแต่ละบุคคลเลยนะครับหนึ่งเลยคือโบนัสตรงนี้โบนัสเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการตอบโครงการของเราเนาะเพราะว่ามันจะได้รับครั้งละสองคะแนนจากการตอบโครงการแล้วก็จะมีเวลาจำกัดให้เรากดรับพอครบเวลาแล้วเนี่ยมันก็กดรับได้ยี่สิบห้าคะแนนเนี่ยมันเป็นการทำที่ง่ายที่ไม่ยากนะครับทำได้ทุกคนเขาบอกว่าให้เราเลือกรูปภาพสัตว์นะครับทั้งสี่รูปเนี่ยมันก็เป็นสัตว์หมดเลือกรูปไหนก็ถูกนะครับกดส่งไปนะโครงการผลไม้นะครับผลไม้เนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเอาอะไรเป็นผลไม้เราก็ถ่ายรูปลงไปขอแค่เป็นผลไม้นะครับได้หมดทุกชนิดนะครับถ่ายรูปลงไปแล้วก็อัปโหลดให้เขาเราก็จะได้รับยี่สิบห้าคะแนนโครงการขนส่งอ่ะอันนี้มีชื่อว่าอะไรรถ Lamborghini นะครับเราจะเขียนเป็นรถยนต์ก็ได้ภาษาไทยอ่ะรถยนต์แค่นี้กดส่งไปนะครับจะได้รับยี่สิบห้าคะแนนโครงการผลไม้สีรูปนี้มีผลไม้ไหมมีนะครับสามรูปเราก็เลือกไปหนึ่งชนิดกดส่งการตอบโครงการเนี่ยมันง่ายแต่ว่าคะแนนมันน้อยแต่ว่าทำได้เรื่อยๆนะครับมันก็จะมีเข้ามาให้เราทำรูปภาพสัตว์เราอัปโหลดลงไปได้เลยโครงการขนส่งทั้งสามรูปนี้เป็นการขนส่งทั้งหมดนะครับเราก็เลือกนะครับอย่าไปเลือกเป็นสัตว์นะเดี๋ยวจะผิดได้นะครับพอเราทำครบแล้วเนี่ยโครงการมันก็ยังเหลือการทำแบบสำรวจนะครับการทำแบบสำรวจเนี่ยก็จะมี หนึ่งพัน สามพัน บางครั้งก็ สองหมื่น ห้าหมื่น สามหมื่น หกหมื่น ก็แล้วแต่ช่วงว่ามันมีแบบสำรวจเข้ามาเท่าไหร่นะครับหลังจากที่เราทำทั้งหมดครบตรงนี้แล้วหมดงานให้เราทำแล้วเราก็กลับมาเริ่มต้นตรงนี้นะครับการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถไปเชิญเพื่อนในการสร้างรายได้เพิ่มเติมมีหลายรูปแบบมีหลายวิธีในการแนะนำนะครับขึ้นอยู่ที่เราว่าเราเนี่ยจะทำหรือเปล่าแค่นั้นเลยนะครับก็อัปเดตประมาณนี้ในส่วนของตัวแอปนี้ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับตามที่ผมได้รีวิวไปถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์ก็ได้นะจะไม่ดาวน์โหลดก็ได้นะครับผมหรือว่าไม่ติดตามก็ได้นะครับตามความสะดวกของตัวเราเองได้เลยเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ